สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ฟอสจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวพัทยาหนึ่งคืนนะคะ ไปพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศที่นอนกันดีกว่า เครียดๆแบบนี้เวลามีจำกัด ไปนั่งรถตู้ไปกันเลยค่ะ โอ๊ะแต่ว่าพอขึ้นมากลายเป็นมินิบัสค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่นาจอมเทียน14 แล้วค่ะ เรามาฝากท้องกับร้าน The View กันเลยนะคะ อยู่ข้างๆที่พักของเรานี่เอง หิวมากๆเลย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อิ่มแล้วมาเดินดูที่พักกันดีกว่าค่ะ ที่พักของเรานะคะจะเป็นสไตล์รถบ้าน ด้านหน้าเป็นทะเลค่ะ เราจัดอยู่ในโซนการ์เด้นนะคะ และในทุกๆหลังจะมีห้องน้ำ outdoor แบบนี้ค่ะทุกคน มีสบู่แชมพูแล้วก็ฝักบัวให้เอาไว้ล้างเนื้อล้างตัวก่อนขึ้นห้องนะคะ นี่คือประตูข้างในของที่พักนะคะ ถ้าเราเอาขึ้นแบบนี้ก็คือล็อกห้องค่ะ แต่ถ้าเราเอาลงแบบนี้ก็คือปลดล็อกนั่นเอง สวิตช์ตรงนี้ไม่ใช่เปิดปิดไฟนะคะ มันบังคับรถทั้งหมดเลย อย่าเผลอปิดเชียว นี่คือสวิตช์ไฟค่ะ ปิดเปิดแบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด2ดวงค่ะ เปิดได้2ดวงสำหรับตรงนี้นะคะ ตู้ข้างบนนี้จุของได้เยอะมาก เปิดได้ทุกตู้เลยล่ะค่ะ นี่คือเตียงนอนของเราในวันนี้นะคะ มีอะแดปเตอร์ กาน้ำ ตู้เย็น ห้ามแช่ของคาวและอาหารนะคะ อาหารที่มีกลิ่นห้ามเอามาแช่ในห้องนี้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งให้เหมือนสไตล์รถบ้าน แต่จริงๆใช้ไม่ได้นะคะ ด้านนอกตรงนี้ไม่มีคนเดินผ่านแน่นอน เราอยู่ในโซนการ์เด้น จะไม่มีใครเดินหลังบ้านเราแน่ๆค่ะ ปลอดภัย มาต่อกันที่ห้องน้ำเลยนะคะ มีกระจก2บานค่ะ และหน้าต่างเปิดได้นะคะ ก็จะเห็นห้องน้ำ outdoor ด้านนอกค่ะ ที่พักเตรียมแปรงฟัน ยาสีฟัน cotton bud หมวกครอบผม สบู่แชมพูให้เป็นที่เรียบร้อยเลย มีทิชชู่อยู่2ม้วนค่ะ และไดร์เป่าผม ในส่วนของชักโครกนั้นถ่ายเบาได้อย่างเดียว สวิตช์ตรงนั้นคือเอาไว้เปิดและเข้าห้องน้ำนะคะ เข้าเสร็จกดชักโครกค่ะตามปกติ เสร็จแล้วก็กดปิดนะคะ ฝักบัวอาบได้สระผมได้ในนี้ได้นะคะ ไม่ต้องไปอาบข้างนอกก็ได้แต่อย่าให้น้ำกระเด็นโดนพื้นนะคะ ต้องปิดประตูแบบนี้ค่ะ มีประตูกั้นห้องด้วย แต่ว่าประตูมันฝืดมากเลยไม่อยากจะทำพังนะคะ กลัวทำแรงแล้วประตูจะพัง มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ โซนแขวนและโซนเป็นชั้นวางของนั่นเองค่ะ ผ้าม่านตรงเตียงนี้สามารถเปิดได้แต่ค่อยๆเปิดนะคะ เพราะว่าต้องใช้สองมือเปิดไม่อย่างนั้นน้องจะขาดได้นะคะ ภายในห้องก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ เราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ออกไปเดินเล่นชายหาดกันค่ะ ทุกคนคะที่พักของเราคือข้างหลังนู้นเนาะเป็น Beach House Camp นะคะ ก็จะเป็นแบบ feel รถบ้านอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นน่าจะเป็นตูตูบีช ดินเนอร์ที่ The View นะคะ Beach Bar and Restaurant พัทยาไทยแลนด์ วิวสวยมากเลยมืดตื้อ มื้อเย็นวันนี้สั่งเป็นปลากระพงสามรสและข้าวอบสับปะรด พร้อมกับเครื่องดื่มแตงโมปั่น ฟินๆกันไปเลยสำหรับดินเนอร์วันนี้ค่ะ เมื่อตอนเช้ามัวแต่ตื่นเต้นกับทะเล ลืมถ่ายด้านหน้าล็อบบี้มาให้ผู้ชมดูเลยล่ะค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ มีให้เช่ามอไซค์ตรงนี้ด้วย มี ATV ให้ด้วยนะคะ นี่คือด้านหน้า คือบรรยากาศรอบๆตอนกลางคืนนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ ตรงกลางตรงนั้นโต๊ะสีขาวนั่งได้เลยนะคะ เป็นส่วนกลางค่ะ สามารถเอาอะไรมากินกันได้ถ้าไม่อยากนั่งหน้าห้องนะคะ
ค่ะคือแบบว่า ไปเล่นน้ำมาหลังจากภาพตัดนะคะ แบตหมดก็คือ ไป ตูตูบีชมา ไปดื่มน้ำมาแล้วก็ ไปเล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำทะเลสักแป๊บหนึ่งก็ไปหาข้าวกินแล้วก็ชาร์จแบตไว้บนห้องอยากจะบอกว่า ข้อเสียของที่พักที่นี่นะคะก็คือ ปลั๊กไฟในห้องเนี่ยก็คือ ต้องมี feel เหมือนปลั๊กเมืองนอกอะที่จะต้องมี adapt อีกตัวหนึ่งที่แบบเสียบเขาเรียก adapt ใช่ไหมเสียบอีกทีนึงแล้วเราถึงจะเอา adapt ของเราเสียบอีกทีหนึ่งได้อะเราก็จะแบบเข้ามาตอนแรกก็จะแนะนำว่าอะไรใช้อะไรได้บ้างในห้องนี้แล้วก็ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดนะคะ เพราะว่าเราจะได้แบบ ช่วยๆกันถนอมมันไว้เนาะ <laughs> แบบว่าจะได้ไม่พังอะไรแบบนี้ค่ะช่วยๆกันช่วยๆกันดูแล จะได้แบบมารอบหน้าก็ยังสภาพดีอยู่อะไรแบบนี้ แล้วก็ ห้องอื่นคาราโอเกะดังมากจนกระทั่งเมื่อกี้เพิ่งจะหยุดอะคือก็ประมาณ 3-4 ทุ่มแล้วคือแบบ ดังมากนึกว่าเปิดผับแล้วบ้านอีกหลังนึงก็เปิดแล้วคือด้านหน้าข้างหลังตรงนู้นอะของที่พักเขามีบาร์อยู่แล้วเขาก็จะเปิดบาร์ให้แบบว่าทุกคนมาซื้อแอลกอฮอล์ดื่มกันมาสังสรรค์กันเงี้ยอันนั้นเขาก็มีเพลงอยู่แล้ว Oh my god เพลงตีกันมากเวอร์ก็แบบว่าก็สนุกดีค่ะถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศ ว่าถ้าใครมานะคะ ก็อยากจะให้เช็คอินเรียบร้อย คุยเรื่องมื้อเย็นเลย แบบว่าจะทำบาร์บีคิวไหม จะอะไรยังไงไหมคะพี่เขาจะแนะนำให้ ถ้าคุณมีงบเยอะก็สั่งร้านอาหารข้างหลังได้เลย แต่ว่าถ้าคุณมีงบน้อยก็คือต้องขับรถเช่ามอเตอร์ไซค์ไปตลาด หรือเอารถมาก็เอาไปตลาด ซื้อของมาปิ้งย่างหน้าบ้าน คือเนี่ยไม่ได้ปิ้งย่างค่ะทุกคน เพราะว่า เขาทำถนนทางเข้าเราไม่มีมอไซค์จะไปเช่ามอไซค์ของที่พักก็คือพี่เขาปิดแล้ว ก็คือแบบว่าเช่าไม่ได้ เพราะว่าพี่ล็อบบี้ปิดแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ sad มากเลยค่ะทุกคน ก็เลยต้องเดินไปเปี่ยวอยู่นะทุกคนซื้อของเข้ามาเลยดีกว่า เพราะว่าข้างในมีตู้เย็นให้ ก็คือเนี่ยมาแบบไม่รู้อะไรเลย ก็ได้รู้แล้วว่าครั้งหน้าถ้ามานะคะ ก็ซื้อของเข้ามาตุนได้เลย แบบว่า มีร้านของชำดีที่มีร้านของชำอยู่ตรงเนี้ย เดินไปหน้าซอยก็ซื้อมาได้เลย คือถ้าไปเซเว่นอะโอ้ยไกลอยู่นะ ต้องมีรถจริง ๆ แต่พี่เขาก็ใจดีนะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าปั่นจักรยานไปได้นะคะน้องอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวคืนนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะนอนพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน แต่ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนะคะ พรุ่งนี้ก็จะลองไปดู ก็คือ จะไปเล่นน้ำตอนเช้าก่อนกลับ Breakfast จะมาตอน9โมงนะคะ ก็จะเป็น ฟรีมาในแพ็กเกจอยู่แล้ว เพราะว่าซื้อในช่วงโปรพอดี ไม่มีอะไรละค่ะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Good morning ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นหาดยามเช้า ไฟพัทยายังไม่ปิดเลยค่ะทุกคน รู้สึกอากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะ พระอาทิตย์ขึ้น ฝั่งนู้น พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นค่ะทุกคน หมดกันอวสานพระอาทิตย์ขึ้น นั่งดูชิวๆ บรรยากาศในตอนเช้านะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะคะทุกคน เป็นห้องน้ำรวมที่เอาไว้ใช้ถ่ายหนักกับอาบน้ำสระผม จริงๆในห้องก็อาบน้ำสระผมได้ นี่เป็นแบบ shower เพิ่งกลับจาก ทะเล นี่ห้องน้ำ นี่แบบนี้ มื้อเช้าตอน9โมง เสิร์ฟประมาณนี้เลย น้ำเปล่าเอามาจากในห้อง ได้เวลาเดินทางกลับแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้ว ทางที่พักขับรถมาส่งตรงหน้าซอยทานน้ำใจนะคะ เราได้โทรจองที่นั่งกับรถตู้เรียบร้อยแล้ว รถตู้จะมารับเราตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วล่ะค่ะ หมดเวลาสนุกแล้ว ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Force ด้วยนะคะ